สวัสดีนะคะ เจอกันอีกแล้วกับ Champage garden rose นะคะ วันนี้จะมาแนะนำบอนบอนสีอีกตัวหนึ่ง ไม้ตระกูลบอนนะคะ ที่มีชื่อว่าออดิบด่างนะคะ เอ่อที่ที่นี่จะมีออดิบด่างอยู่สามตัวนะคะ เป็นไม้ที่น่าเก็บนะทุกคน ออดิบด่างไอตัวนี้ก็จะเป็นลายหินอ่อนนะคะ สวยน่ารักนะคะ อันนี้กำลังไซส์น่ารักเลย อันนี้ก็ออดิบด่างขาวนะคะ ความคล้ายก็จะคล้าย ความสีก็จะคล้าย พวกกระดาษด่างนะคะ แต่ว่าลักษณะใบของเขาจะออกเป็นกลมๆ กลมๆมนๆ มัน ลักษณะใบมันจะออกไปทางห่อเงินห่อทอง เอ้ย ไม่ใช่ห่อเงินห่อทองสิ ถุงเงินถุงทองนะคะ ลักษณะใบนะ ความเหมือนนะ อันนี้ก็จะเป็นด่างเหลืองนะคะ ออดิบด่างเหลืองนะคะทุกคน เอ่อ สำหรับไม้พวกนี้มันจะเป็นไม้ที่ต้นใหญ่ แล้วก็ใหญ่มหึมา ใหญ่มาก เหมาะสำหรับคนที่มีพื้นที่เยอะนะคะ ของเราก็พื้นที่น้อย แต่ว่าเราชอบนะ เราก็เลย ไปหามาเก็บ หามาเก็บไว้นะคะ อันนี้เราก็จะเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะชอบไม้ไซส์เล็กนะคะ อ่า ไม้พวกนี้ก็เหมือน เหมือนจะขยายพันธุ์ด้วยตาหน่อ ขยายพันธุ์ด้วยไหล ตาหน่อไหลนะคะ อ่า เป็นไม้ด่างที่น่าเก็บอีกตัวหนึ่งนะคะ สายด่างไม่มีใครพลาดนะคะ ราคาก็จะค่อนข้างที่จะช่วงนี้จับต้องได้นะคะ ราคาอยู่ที่ สองสามร้อยนะคะ ก็เป็นอะไรที่ เอ่อ น่า น่าสนใจนะคะ เก็บไว้ เป็นไม้ประดับสวนนะคะ อ่า สำหรับอันนี้จะต้อง จะต้องมีพื้นที่นะคะ เพราะว่าเขาเป็นไม้ที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ ใส่กระถางสิบนิ้ว ยี่สิบนิ้วไปเลย อันนี้ยังไซส์เล็กอยู่เรายังไม่ได้ขึ้นกระถางนะคะ อันนี้เรามาแนะนำนะคะ สำหรับ สายเก็บนะคะทุกคนไม้ที่สวยอีกตัวหนึ่ง ที่เลี้ยงง่ายนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเขาเลย ชอบชื้นๆหน่อยนะคะ อ่า ด่างเหลืองนะคะ ออดิบด่างเหลือง ออดิบด่างขาว และก็ออดิบด่างหินอ่อนนะคะ เรามีสามตัวนะคะ เราไม่แน่ใจว่ามันมีอีกตัวไหมนะ เรามีเก็บอยู่สามตัว เอาเป็นว่าเรามาแนะนำไม้น่าเก็บวันนี้คือออดิบด่างนะคะ วันนี้เราขอลาไปก่อนนะคะ กับภาพสวยๆของออดิบด่างนะคะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ